ผมร่วงผมร่วง
ค่ะผมอาการผมร่วงก็หยุด
โอเค
หยุดหยุดร่วงค่ะ
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้ใช้เอ่อยายาหรือว่ายาสระผมอย่างอื่นแล้วก็นิ่มไม่ได้ใช้ครีมนวดแต่ว่าผมนิ่ม ใช่ค่ะแล้วก็มีผมใหม่ขึ้นมาแบบลายเล็กๆเหมือนที่แม่ครูบอกเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมร่วงเยอะจริงๆคืออาบน้ำทุกรอบอะค่ะต้องเก็บผมเป็นแบบเกือบยี่สิบเส้นนะทุกวันอันเนี้ยกับกับตัวเองนะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่แล้วก็เรื่องของ เอ่อผิวผิวหน้าเพราะหน้าเป็น เป็นรูขุมขนกว้างแล้วก็รอยแผลเป็นร่องลึกมันก็ตื้นขึ้นแบบเห็นได้ชัดเจนค่ะ
ค่ะ
ส่วนส่วนตัวไม่ได้มีโรคโรคอะไรแต่ว่าเป็น อ่าถ้าพูดเรื่องของฉี่อ่ะจะมีกลิ่น
อืม
จะยังมีกลิ่นเพราะบางทีเรากินอาหารรสจัดอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่พอตั้งแต่มารับพลังงานฉี่แล้วใสแล้วก็ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ
อ่า โอเค
ใช่
สาธุสาธุดีงามอ่าเอาคนที่เป็นโรคด้วย ไมเกรนมีไหมคุณแม่หน่อยเข้ามาได้ยังคุณแม่หน่อยเข้ามาได้ยังพี่สาวคุณอุดรเข้ามายัง อ่าอ่า อ่า
ตอนนี้อุดรอยู่ในห้องทดลองไอ้ค่ะแม่
อ่าใช่ใช่เห็นเห็นอยู่ เห็นคุณแม่หน่อยเข้ามาเออเขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์ไมเกรนหาย อ่ามีใครที่ว่าอยากแชร์นะ
คุณนิดไงคุณนิดค่ะแม่คุณนิดมายังคุณนิดเขาเป็นไมเกรนเข้าหาย
คุณนิด อ่าคุณนิดคุณนิดแชร์หน่อยเร็วกำลังใจเพื่อนๆแล้วก็คุณบุญถิ่นมาย่างนี่โรคภัยไข้เจ็บเยอะๆเนี่ยอ่ะ ตอนนี้ดีแล้วแข็งแรงแล้วแชร์หน่อยค่ะเป็นบุญค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆในห้องนะคะ
อ่าอ่าอ่า จ้ะแชร์เลย
ก็เป็นไมเกรนนะคะ ต้องพึ่งยาตลอดเลย
ค่ะ
ยาไมเกรนเดี๋ยวนี้ไม่เคยตั้งแต่รับพลังมานี่ไม่เคยได้พึ่งยาเลยค่ะ
อ๋อยินดียินดี
ไม่
อ่ายินดีด้วยยินดีด้วย
หายหาย หายปวดหัวแล้วค่ะ แล้วก็ แต่ก่อนเนี่ยจะก้มจะอะไรนิดหน่อยก็ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บมันจะวิ่งเข้ามาหาตาเลยเวลาเราเป็นไมเกรนเนี่ยมันจะทรมานมาก
อืม
มันจะวิ่งเข้ามาหาตรงตาเนี่ยกระปุกตาสองข้างเนี่ยเป้าตาสองข้างเนี่ยจะปวดมากเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยค่ะตั้งแต่รับพลังมาเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะค่ะค่ะค่ะ
ดี ค่ะหายหายค่ะหายหายขาดค่ะหายขาดแล้วค่ะไมเกรนค่ะ
อ่า อ่า ชนะเลิศแล้วนะไมเกรนชนะเลิศแล้วนะทุกคนปรบมือให้หน่อย
ค่ะ ไมเกรนชนะเลิศ
ลาจากไมเกรนแล้วนะ
อ่า มาจากไมเกรนค่ะ
<laughs> ยินดีด้วยยินดีด้วย
ขอแชร์ค่ะ
ยินดีด้วยยินดีด้วยโอเค ภูมิแพ้หายแล้ว
สวัสดีค่ะ ขอแชร์ค่ะ
อ่าเชิญค่ะเชิญค่ะ
ที่ปวดตรงหัวเข่าข้างซ้ายเกิดอุบัติเหตุอะค่ะ
ค่ะ
ข้างซ้ายปวดมากเลย ปวดแบบอยู่สามวันแบบแบบแบบยืดขาไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็ปวดพอดีค่ะ ตอนวันหายตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
หายหายขาดแล้วค่ะไม่มีไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ
ค่ะ โอเค ชนะเลิศไปแล้วหนึ่งอีกหนึ่งนะคะสาธุสาธุค่ะคุณนัน
ขอบคุณค่ะ
มหาเศรษฐีใจบุญทุกคนนะคะอ่าเชิญค่ะใครคะบอกชื่อด้วยบอกชื่อด้วย
สวัสดี ดี ดีครับผมบุญถิ่นแก้วจินดานะครับ
อ้าวเชิญค่ะคุณบุญถิ่นเชิญค่ะ
ช่วงแรกนะคือเป็นเกี่ยวกับไตและนิ่วนะครับ
ค่ะ
พอดีหมอนัดตัดตัดไตออกเพราะว่าไตมันมันเสื่อมหมดแล้วไม่สามารถจะทำงานได้
ค่ะ
ก็เลยได้มา เข้า MSR เลย รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นปกติไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในร่างกายนะครับ เหมือนเราอยู่แบบปกติ สุขภาพร่างกายเราก็ดีจิตใจเราก็ดี เหมือน
ค่ะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในในร่างกายในชีวิตนะครับ
ค่ะ
เหมือนปิดทิ้งไปเลย
ค่ะค่ะ อ๋อดีมากเลย
ความรู้สึกก็เหมือนเราคนปกติ แต่ก่อนปากจะเบี้ยวไปข้างซ้าย
อ่า
ตาตาก็เหมือนตาจะปิด
ใช่ใช่ใช่อันนี้ทุกคน confirm นะเพิ่งเจอกันหน้าเบี้ยวใช่ใช่ตัวนี้หล่อแล้วเนาะ
ไม่ตาม ครับถือว่าดีขึ้นทุกวันครับ ถือว่า
อ๋อยินดีด้วย
สุขภาพจิตก็ดี เหมือนเหมือนคนปกติไม่
เออยินดีด้วยยินดีด้วย
ไม่เหมือนที่เรื่องเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บเลยครับ
ค่ะยินดีด้วยยินดีด้วย
ครับ ไปขอบคุณมากครับ
สาธุสาธุในบุญค่ะคุณบุญถิ่นนะคะสาธุสาธุค่ะอันนี้ก็คือว่าเขาเรียกว่าโรคภัยไข้เจ็บขั้นขั้นเข้มข้นอ่ะเนี่ยก็ยังดีขึ้นเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆห้องทดลองด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆในห้องสมาชิกด้วยตอนนี้ห้องทดลองนะจะมีสมาชิกใหม่อยู่สองคนนะคะแล้วก็ในห้องสมาชิกนะคะตอนนี้มีอยู่ที่ห้าสิบสามคนแล้วนะคะเดี๋ยวรอท่านมาสเตอร์แป๊บนึงเนาะ โอเคค่ะ
ค่ะแม่ครูคะขอนิดนึงนะคะค่ะขอขอสมาชิกใหม่นะคะ
ค่ะค่ะ
น้องรัตนาครัตนะคะอ่าเอ่อ อ่ารหัสได้แล้วนะคะ หนูดู ได้เอ่อ
ค่ะค่ะเห็นแล้วค่ะพี่แม่สิบสิบหก
จด จดแล้วจดจดจดแล้วเนาะจดเอาไว้แล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะ
นะทุกทุกท่านนะคะเตรียมพร้อมเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจะต้องพูดรหัสสิบหกเอ่อ
ใช่ ต้องพูดรหัสนะต้องพูดรหัสโอเค
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้า
อีกท่านหนึ่งยังไม่ได้เข้ามาขออนุญาตค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะค่ะ
โอเคโอเคคราวนี้เอ่อเขาเรียกว่าตอนนี้ห้าสิบสี่ท่านแล้วเนาะห้าสิบเอ็ดสี่คนแล้วแล้วก็ห้องทดลองสอง เอ่อ เน้นว่ารหัสอย่าลืมนะจำรหัสให้ได้นะแล้วก็ถ้าไม่ถ้าเราไม่ถนัดภาษาอังกฤษจำแค่สองประโยคนะคะทุกคนนะตอนแรกเนาะ MSR สแกน me นะคะก็คือให้เขาสแกนเราให้ควอนตัมสแกนเรานะคะและอีกประโยคนึงพอเขาสแกนแล้วเขาจะส่งข้อมูลกลับไป แล้วเขาส่งข้อมูลกลับมาใหม่นะเป็นข้อมูลที่สมบูรณ์แบบเราก็ใช้คำว่า MSR Repair my body ก็คือซ่อมแซมนะคะ MSR Repair my body จำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษเนาะเพราะว่าเครื่องมาสเตอร์เนี่ยนะมันเป็นระบบ เออเดี๋ยวมาสเตอร์อธิบายอีกทีแล้วกัน เป็นระบบอย่างเงี้ยมันต้องเป็นภาษาอังกฤษนะดิจิตอลดิจิตอลศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะประมาณนี้นะอ่าจำเป็นต้องเป็นภาษาอังกฤษนะทุกคนจำแค่สองประโยคนะ MSR scan me เดี๋ยวเดี๋ยวเชตามจะนำพาด้วยนะ แล้วก็ MSR repair my body และนำจิตความคิดของเราไปณจุดที่เป็นโรคสำคัญสำคัญ โรคที่มันยิบย่อยโรคอื่นๆสอง สาม สี่เดี๋ยวมันจะหายไปเองนะ เน้นโรคหลักก่อนนะคะทุกคน อ่าตามนี้เนาะตามนี้เนาะ อ่าแล้วก็ระหว่างวันสามารถนะเดินที่บนพื้นดินพื้นหญ้าและ MSR และตามด้วยรหัสนะคะทำได้บ่อยๆเรื่อยๆนะคะ